แล้วนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 มีนาคม 64 นะคะ นักเรียนมาเริ่มดูใบงานแรกกันเลยนะคะ ใบงานแรกวิชาภาษาไทย นักเรียนดูนะ คัดลายมือค่ะ คัดลายมือเพิ่ม 3 คำนะคะ ครั้งนี้จะเป็น เกี่ยวกับตัวการันนะคะ ไม้คันธคาต ไม้คันธคาตหรือตัวการัน เขียนไว้มีคงไว้นะคะ แต่ว่าเราไม่อ่านออกเสียงนะคะ คณิตศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อ่านออกเสียง รอการันนะคะ แต่มีคงไว้ค่ะ ให้นักเรียนเติมตัวการันลงในช่องว่างแล้วโยงเส้นหาคำตอบให้ตรงกับความหมายนะคะ ข้อ 1 กีตาร์อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนเติมตัวการันเสร็จปั๊บ นักเรียนก็โยงเส้นค่ะ คืออะไร คือเครื่องดนตรีที่ใช้ดีด คล้ายกับซอฝรั่งอะไรเงี้ย มี 5 ข้อนะคะ นักเรียนโยงมาให้ครบค่ะ ต่อไป ให้นักเรียนคัด ประโยคต่อไปนี้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ 3 ข้อ ข้อ 2 ข้างล่างมีรูปภาพให้และนักเรียนนำคำที่มีตัวการันไม้คันธคาตนะคะ ไปเขียนใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ วิชาต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับนาฬิกา นักเรียนเห็นภาพนาฬิกาแล้วนักเรียนตอบคำถามด้านล่างนะคะ ด้านล่างของภาพ 5 ข้อ 5 คะแนน เพราะว่าเรื่องนาฬิกาเราเรียนมาแล้วนะคะ อันนี้คือแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวใน ออนไลน์ครูจะอธิบายมากขึ้นนะคะ จะอธิบายให้ดูให้ฟังมากมากขึ้นกว่านี้นะคะ ในไลน์กลุ่มของเราอะค่ะ แผ่นต่อไปก็เหมือนกันค่ะ เป็นรูปนาฬิกานะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้านล่าง 5 ข้อเช่นกันนะคะ 1 วันมี 24 ชั่วโมง แบ่งกลางวัน 12 ชั่วโมง กลางคืน 12 ชั่วโมง <coughs> ลืมไปแล้วหรือยัง ช่องว่างระหว่างตัวเลขก็ 5 นาที 1 นาทีมี 60 วินาที 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง นะคะ อันนี้ทบทวน ต่อไปวิทยาศาสตร์ประโยชน์ของดวงอาทิตย์มีอะไรบ้าง แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ อย่างที่บ้านนักเรียนก็ เห็นเลยทุกวันก็คือใช้ตากผ้าใช่ไหมคะ ตากอาหาร ใช้ในการถนอมอาหารอะไรเงี้ย ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีประโยชน์ของดวงอาทิตย์ที่มีต่อครอบครัวเรานะคะ มา1หรือ2ภาพก็ได้ ต่อไปวิชาภูมิศาสตร์อันนี้คือแผนที่ประเทศไทยเช่นเดิมแต่ว่าให้นักเรียนเขียนและระบายสีจังหวัดในแต่ละภาคในแต่ละ จังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะครูมีตัวอย่างให้แล้ว แล้วก็จังหวัดตั้งแต่จังหวัดที่1จนถึง20นะคะให้นักเรียนมาเขียนลงด้าน ขวาซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาของคนไทยเหมือนเดิมให้นักเรียนนำคำที่อยู่ข้างบนมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ งานบ้าน ให้นักเรียนอ่านข้อ1ถึงข้อ10อ่านเสร็จแล้วนักเรียนกากบาท10ข้อ10คะแนนเช่นเดิมนะคะมีใครสงสัยตรงไหนก็ไลน์มาถามส่วนตัวได้นะคะ นักเรียนทุกคนสวัสดีค่ะ